สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังที่ติดตามมาโดยตลอดนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่บทที่ 9 และใน part ของธรรมชาติของความกรุณาค่ะ มาเริ่มไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เมื่อมองไปไกลกว่าขั้วตรงข้ามที่ความคิดสร้างขึ้น คุณเป็นดุจทะเลสาบลึก สถานการณ์ภายนอกและสิ่งใดก็ตามที่เกิดขึ้นตรงนั้น เป็นเพียงผิวน้ำในทะเลสาบ บางทีก็นิ่งสงบ บางครั้งก็กระโชกแรง เปลี่ยนไปตามวัฏจักรและฤดูกาล อย่างไรก็ตาม ลึกลงไปแล้ว ทะเลสาบยังคงนิ่งไม่สั่นคลอน คุณเป็นทั้งทะเลสาบ ไม่ใช่แค่ผิวน้ำ คุณเชื่อมโยงกับมิติลึกในตัวคุณ ที่ยังคงนิ่งสนิท คุณไม่ต่อต้านการเปลี่ยนแปลง ด้วยการยึดติดทางความคิด กับสถานการณ์ใดทั้งสิ้น ความสงบภายในไม่ต้องอาศัยมัน คุณอยู่กับจิตเดิมแท้ที่ไร้กาลและเป็นนิรันดร์ และไม่มีวันเปลี่ยน คุณไม่ต้องพึ่งการเติมเต็ม หรือความสุขจากโลกภายนอก ที่รูปแบบผันผวนตลอดเวลา คุณสนุกกับมัน เล่นกับมัน สร้างรูปแบบใหม่ ชื่นชมความงามของมัน แต่ไม่มีความจำเป็นต้องยึดมั่นถือมั่นกับสิ่งใดเลย เมื่อไม่ยึดมั่นได้ขนาดนี้ มันไม่ได้หมายความว่าคุณตีตัวออกห่างจากเพื่อนมนุษย์ด้วยกันงั้นหรือ ตรงกันข้ามเลย ตราบใดที่คุณไม่ระลึกรู้ถึงจิตเดิมแท้ คุณจะไม่พบความจริงแท้ในตัวเอง คุณย่อมไม่เห็นมันในตัวผู้อื่น มันจะวิ่งหนีคุณ ใจคุณมักคิดว่าชอบหรือไม่ชอบรูปลักษณ์ของพวกเขา บางทีไม่ใช่แค่รูปกาย แต่เป็นความคิดด้วย ความสัมพันธ์ที่แท้จริงเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อมีการระลึกรู้ถึงจิตเดิมแท้ คุณมองคนอื่นจากจิตเดิมแท้ มองว่ารูปกายและความคิดของพวกเขาเป็นเพียงภาพ ซึ่งเบื้องหลังภาพนั้น คุณได้สัมผัสถึงความจริงแท้ในตัวพวกเขา เหมือนที่คุณสัมผัสได้ในตัวคุณเอง ฉะนั้นเมื่อเห็นใครกำลังทุกข์ หรือแสดงพฤติกรรมขาดสติ คุณยังคงมีสติและเชื่อมโยงกับจิตเดิมแท้ คุณสามารถมองไปไกลกว่ารูปลักษณ์ สัมผัสได้ถึงจิตบริสุทธิ์ของพวกเขา ที่แผ่รัศมีเจิดจ้า ผ่านจิตเดิมแท้ของคุณ ในระดับนี้ ความทุกข์เป็นเพียงมายา ที่ทุกข์เพราะยึดโยงกับรูปลักษณ์ บางครั้งปาฏิหาริย์ในการเยียวยา ก็เกิดจากการตระหนักรู้เรื่องนี้ ด้วยการปลุกจิตเดิมแท้ สติสำนึกรู้ในตัวผู้อื่น ถ้าพวกเขาพร้อม แล้วแบบนี้ใช่ความกรุณาหรือเปล่า ใช่ ความกรุณาคือการระลึกรู้ถึงสายใยลึกๆ ที่ผูกพันคุณกับทุกสรรพชีวิต แต่ความกรุณามีสองด้าน เพราะผูกพันกันสองแบบ ด้านหนึ่งคือ เพราะคุณยังอยู่ที่นี่ ในร่างกายนี้ คุณกับคนอื่น และสิ่งมีชีวิตอื่น จึงเปราะบาง และมีร่างกายที่ต้องตายจากไปเหมือนกัน คราวหน้าหากจะพูดว่า ฉันไม่มีอะไรเหมือนคนนี้เลย จำไว้ว่า คุณมีหลายสิ่งหลายอย่างเหมือนเขาคนนั้น อีกไม่กี่ปีจากนี้ไป จะอีก2 ปีหรือ70 ปีก็ไม่ต่างกัน ทั้งคุณและเขาจะกลายเป็นศพเน่าเปื่อย เป็นเถ้ากระดูก ก่อนจะสลายไปไม่หลงเหลือสิ่งใด นี่เป็นการตระหนักรู้ความจริงที่ทำให้คุณแทบไม่เหลือที่ว่างให้กับความจองหองหรือหยิ่งผยองอีก แบบนี้เรียกว่าคิดลบไหม ไม่เลย มันคือความจริง ทำไมต้องทำเป็นไม่อยากรับรู้ด้วยล่ะ ในแง่นี้มันทำให้คุณกับทุกสรรพชีวิตเท่าเทียมกันอย่างแท้จริง หนึ่งในการฝึกจิตที่ยอดเยี่ยมที่สุดคือ เพ่งพิจารณาความไม่เที่ยงของสังขาร รวมถึงของตัวคุณเองด้วย นี่เรียกว่า ตายก่อนตาย เพ่งจิตเข้าไปลึกๆ ร่างกายของคุณค่อยๆดับสลายไป จนไม่หลงเหลือสิ่งใด จนรูปกายในความคิด หรือความคิดเองก็ตายไปด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น ทว่าคุณยังคงอยู่ตรงนั้น ความจริงแท้ในตัวคุณยังคงอยู่ ตัวตนที่ตื่นรู้และเจิดจ้า สิ่งใดที่จริงแท้ไม่มีวันดับสูญ สิ่งที่ดับไปมีเพียงชื่อ รูปลักษณ์ และมายาสมมุติ การตระหนักรู้ถึงมิติที่เป็นอมตะ ถึงธรรมชาติที่แท้ในตัวคุณ เป็นอีกด้านของความกรุณา ในระดับความรู้สึกลึกๆ คุณไม่เพียงตระหนักรู้ถึงชีวิต อันเป็นนิรันดร์ในตัวเอง ซึ่งทำให้คุณตระหนักรู้ถึงความเป็นนิรันดร์ของทุกสรรพชีวิต ในระดับรูป คุณกับคนอื่น ล้วนต้องตายและพบเจอกับความไม่แน่นอนของชีวิต ในระดับของจิตเดิมแท้ พวกคุณมีชีวิตที่เจิดจ้าและเป็นนิรันดร์ นี่คือสองด้านของความกรุณา ความรู้สึกเศร้ากับความเบิกบานที่ดูเหมือนตรงข้ามกัน กลับรวมเป็นหนึ่งเดียวในความกรุณา ที่แปลเป็นความสงบภายใน นี่คือสันติสุขแห่งพระเจ้า มันเป็นความรู้สึกที่ประเสริฐสุดอย่างหนึ่ง เท่าที่มนุษย์จะสัมผัสได้ มันมีอานุภาพมากในการเปลี่ยนแปลงและเยียวยา แต่ความกรุณาที่แท้จริง อย่างที่ผมเพิ่งอธิบายไป มันช่างหาได้ยากยิ่ง การจะเห็นใจในความทุกข์เข็ญของผู้อื่น คุณต้องมีจิตสำนึกที่สูงมาก แต่นั่นยังแสดงให้เห็นเพียงด้านเดียวของความกรุณา มันยังไม่ครบถ้วน ความกรุณาที่แท้จริง ไม่ใช่แค่เข้าใจหัวอกหรือเห็นใจกัน มันยังไม่เกิดขึ้น จนกว่าความเศร้าจะรวมเข้ากับความเบิกบาน ความเบิกบานของผู้ตื่นรู้ที่อยู่เหนือรูปลักษณ์ ความเบิกบานของชีวิตที่ไม่มีวันดับสูญ